องค์ชายสิบสองหย่งจี พระโอรสในจักรพรรดิเฉียนหลง กับจักรพรรดินีจี้ฮองเฮา จากสกุลอุลานาล่า ฮองเฮาพระองค์ที่สอง ธิดาของน้าเอ้อปู้ หัวหน้ากองทหารนีโรแห่งแปดกองธง ตำแหน่งขุนนางขั้นสี่ บรรดาศักดิ์เป็นกงขั้นที่หนึ่ง ประสูติในปีคังซีที่ห้าสิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ในปียงเจิ้งที่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เข้าวังเป็นพระชายารองเชิดฝูจิ้น ขององค์ชายสี่หงลี่ ในปีเฉียนหลงที่สอง เดือนสิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีชั้นเฟย พระนามแต่งตั้งว่าเสียน ในปีเฉียนหลงที่สิบ เดือนสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีเอกเสียนกุ้ยเฟย ในปีเฉียนหลงที่สิบสี่ เดือนสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอัครมเหสีเสียนหวงกุ้ยเฟย รับหน้าที่ดูแลวังหลัง เสมือนเป็นฮองเฮา ในปีเฉียนหลงที่สิบห้า เดือนแปด จักรพรรดิเฉียนหลง สถาปนาพระอัครมเหสีเสียนหวงกุ้ยเฟยจากสกุลนาล่า ขึ้นเป็นฮองเฮาพระองค์ที่สอง องค์ชายสิบสองหย่งจี ประสูติในปีเฉียนหลงที่สิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง สิ้นพระชนม์ในปีเฉียนหลงที่สามสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ขณะพระชนษา ยี่สิบสี่ ปี โดยไม่ได้รับแต่งตั้งฐานันดรศักดิ์ใดๆ ต่อมาภายหลัง จักรพรรดิเจียชิ่ง ทรงสถาปนาย้อนหลังให้องค์ชายสิบสองหย่งจี บรรดาศักดิ์เป็นเป้ยเล่อ